สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะนุชมาแนะนำนะคะ กาแฟปนันชิตาค่ะ เป็นกาแฟที่นุชเนี่ยดื่มมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ แล้วก็เห็นผลชัดเจนเลยนะคะ เป็นกาแฟสูตรหนึ่งนะคะของปนันชิตาค่ะ กาแฟสูตรหนึ่งนี้นะคะ จะลดไขมันสะสมนะคะ จะมีคาเฟอีนต่ำเหมาะกับผู้ที่ทานกาแฟรสชาติไม่เข้มเกินไปค่ะ หอมละมุนนุ่มลิ้นนะคะ ผู้ที่ไม่ทานกาแฟสามารถทานได้นะคะ ทานต่อเนื่องนะคะ ก็จะช่วยลดน้ำหนัก แล้วก็ไม่ทำให้อ้วนด้วยค่ะ ไม่มีส่วนผสมของยานะคะ สูตรนี้นะคะก็จะทำให้เรานะคะเร่งเผาผลาญนะคะ แล้วก็กระตุ้นนะคะให้การเผาผลาญนะคะ จากแป้งเนี่ยนะคะ แป้งกับน้ำตาลเนี่ยนะคะ เผาผลาญดีมากเลยนะคะ แล้วก็ ช่วยให้เราคุมหิวอิ่มนานค่ะ แล้วก็ ขับสารพิษนะคะออกมานะคะ ตัวนี้นะคะเป็นกาแฟที่ตอบโจทย์มากๆเลยค่ะ เพราะไขมันทรานส์คอเลสเตอรอลน้ำตาลเนี่ย 0% นะคะ แล้วก็เขาที่สำคัญมี L-Carnitine นะคะ ฟูมาเรตนะคะ เร่งการเผาผลาญไขมันสะสมนะคะ 1 กล่องนะคะ 245 บาท สุดคุ้ม 3 กล่องเหลือ 675 บาทเท่านั้นเองค่ะ สนใจนะคะ LS สร้างได้อยู่ที่คุณเลือกค่ะ ก็แนะนำเลยนะคะ กาแฟปนันชิตาค่ะ เป็นกาแฟที่ถ่ายคล่องด้วยนะคะ ใครสนใจก็ติดต่อมาค่ะ